สวัสดีค่ะ เรามาไหว้พระกันนะคะ ที่วัดเขาทำเทียมค่ะ บรรยากาศขี่รถลงก็มีรถขึ้นมีรถลงนะคะ
โอ้ยเวียนหนาอยู่ข้างทางอยู่อะไร
กำลังลงรถ
ยาว
<laughs> ไหน เอ้ามันมีบันไดให้ลงอยู่เด้เจ้ามาไม่ได้เจ้าก็ลงบันไดลง โอ๊ยตกใจ
เป็นด้านล่างสกายวอล์กนะครับจะมีลิฟต์ขึ้นลงสองฝั่งครับฝั่งละสองตัวความยาวทั้งหมด500 เมตรนะครับก็จะยาว ก็เข้าชมได้เปิดเดือนหน้า
เดือนหน้าโอ้เรามาไม่ถูกสกายวอล์คค่ะนี่คือสกายวอล์ค บรรยากาศเราออกจากถ้ำโน้นเราออกจากถ้ำตรงโน้นมานะคะ
แล้วก็ข้างหน้าของเราสนามหญ้าเทียมมาเล่นได้นะครับ ได้นะครับ
โอ้ลมเย็นสบายเลย ลมเย็นสบายเลยพี่น้อง
อ๋อมันมีลิฟต์
เออมีลิฟต์ให้ขึ้น มีแต่ภูเขามีแต่หน้าผาทั้งนั้นเลย เขาทั้งหมด ครับ
วันนี้พี่จะแวะองค์ท้าวเวสสุวรรณไหมครับหรือว่าจะไปดูของฝากในตลาดหรือจะไปที่รถเลยครับ
ไปที่รถเลยค่ะ
ก็งงขึ้นรถนี่นะ ของฝากผ่านมาแล้ว
ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ สวัสดีค่ะ
นี่แหละจอดนี่แหละจอดหนารถ ที่พักรถ
นะครับทำบุญนะครับ ทำบุญใส่ตู้ได้นะครับ
การทำบุญใส่ตู้เขาฮือ
เดี๋ยวโอกาสหน้ามาเที่ยวใหม่ครับ
โอ้
เอาไหนตู้
หยอดตู้ไม่มอนหยอดตู้
สอง
เอามันจอดได้ไหมตรงเนี้ย
ได้ครับได้ครับ
หยอดได้
เอามันมีหยอดตรงไหน
นี่ไง
อ๋อ <laughs> เราก็เห็นแต่หยอดข้างบนข้างล่างเราไม่เห็น
ครับ ขับรถดีครับโอกาสหน้ามาเที่ยวใหม่
<laughs> นี่ค่ะ วัดเขาทำเทียมนะคะแดดร้อนมากเรามาช่วงบ่ายโมง มีรถรับส่งตลอด นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ พระใหญ่ตรงนี้เราจะถ่ายรูปบรรยากาศตรงนี้นะคะ โอ้ยลมเย็นดี บรรยากาศโดยรอบ วัดเขาทำเทียมค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ